อันนี้เล็บมันเงิงแล้วก็คือแบบมันเหมือนแบบมันจะเป็นเล็บครบทุกเล็บ ข้างนู้นไม่ได้ถ่ายค่ะข้างนี้
อันนี้ใช่ไหม
อืม
สีดำเหรอ
อืม
เป็นทุกเล็บเลยเหรอ
โอ้โห กรรไกรก็ไวจริงๆเลย อืม อืม ไม่ใช่ อืม เอาทีละเล็บให้ดูชัดๆจะๆกันเลยว่ากรรไกรมันคือแบบตัดปุ๊บ นี่ ตัดอย่างนี้ ปุ๊บ ดึงออกมาเลย อืม
อืม
อันนี้เฉพาะนิ้วก้อย เฮ้ยตัดให้มันสั้นหน่อยไหมมันมันมันน่าเกลียดอ่ะ ทรงเล็บชี้หน้าผัวนะแบบเนี้ย อืม มีเต็มตู้เลยลูก เดี๋ยว ใจเย็นนะ
แป๊บหนึ่ง
กำลังเข้าได้แล้วเข้าเข็ม เข้าซอกเล็บด้วย อืม
แป๊บนึงอยู่รอแม่นี่แหละ
เนี่ยตัดแนวตรงนะ ตัดแนวตรงหมดเลย เพราะเล็บขอค่อนข้างมันจะงุ้มข้างแล้วมันกดข้างเล็บ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราตัดตรงแล้วก็ดึงออกอย่างเงี้ย อืม ไล่ทีละเล็บเลย
นิ้วโป้งแลบลิ้นมา ไม่เจ็บเหรอ
ก็มันเป็นทุกเล็บ ลูกค้าเป็นทุกเล็บให้ตัดทุกเล็บนะคะ อืม มานิ้วโป้ง ใจเย็นนะลูกนะ ไม่เป็นไรลูก ใจเย็นนะคะ เอางี้ดีกว่า ลูกค้าเดินเข้าไปเลยไปหยิบเอาเองเลยในตู้ ไปเนี่ย เดินเข้าไปตู้เนี่ย ประตูเนี่ย
ตู้แรก
ตู้แรกอะเลือกเอาเลยลูก
อันนี้ไม่
ตู้ริมสีอะ
โอ้มึงจะไปก็ไปกันเถอะ อ่ะ ต่อไปมานิ้วโป้ง นิ้วโป้งเนี่ยรู้สึกเลยเห็นไหมคะ ลักษณะของคนที่เป็นเล็บขบคือข้างมันจะบวม อ่า แล้วลักษณะสังเกตอีกอีกอย่างคือถ้าเกิดบวมปุ๊บ แล้วก็ถ้าเกิดมีลักษณะหนังลอกค่อยๆลอกข้าง
โอ้
รู้สึกเจ็บๆอย่างเงี้ย นั่นแหละ
ถุงอยู่ถุงอยู่บนตู้อะ
มันสมควรเอาออก
ต้องใส่ถุงก็ได้เดี๋ยวถึงบ้านแล้วบ้านอยู่แค่นี้
อ่ะ ต่อไปตัดเลยนะ
คนละครึ่งอ่ะ
เออ ใจเย็น ตัดเล็บขบก่อน ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวได้แหละเดี๋ยวได้แหละเดี๋ยวเราใจเย็นนะครับ
น่าสงสาร
เดี๋ยวป้าตัดเล็บครบเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าจะให้สแกนไม่ต้องกลัวป้าอยากได้ตังค์
กดเหรอ
อืม
เล็บขบเป็นยังไง
อืม
โอ้มันโอ้ใช่ปะนี่ใช่ไหม
อ่า อันเนี้ย ล้างเผ่าพันธุ์
ตัว
ล้างเผ่าพันธุ์มาเลย
ไม่น่าถาม
อ่ะ ข้างนี้ไม่ได้เป็นนะ แต่เราตัดให้ลูกค้า คือตัดตรงแนวตรงไปเหมือนกันเนี่ย ถ้ามันไม่ได้เป็นมันก็คือมันจะไม่บวมแล้วมันจะไม่เจ็บข้างๆแล้วไหนเป็นเราก็สังเกตเอา
ลูกค้าคนไหนไม่จิบ ไม่รู้แบบ ให้ไปดู
ค่อนข้างจะมีหนัง
ให้แม่ขอ
แต่มันจะไปอันนี้ก่อน นั่งเฉยๆนะคะ อย่าซน
โอ้ดูดีดู
หนังจะเยอะ
งูดำเหมือนนี่ไม่เลย
เฮ้ย พูดถึงนี่
ว้าวว้า
นานหรือยังเนี่ยไม่ได้ตัด นานยัง
ไม่รู้
หนาวเหรอ
อาทิตย์สองอาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่สองอาทิตย์ละ
ที่มาทำวันนั้นขายของ
มือดำ
มีไง
บ้านก็อยู่แค่นี้เนี่ย แม่งไม่ค่อยอยากจะมาหากูหรอก งัดแม่ให้มิดไป
แม่แม่เล็บครบเหรอ
บ้านอยู่แค่เนี้ย อืม มันจะได้คิด มันจะได้มาบ่อย
แม่แม่เล็บครบเหรอ
ไม่ขบ
หนูว่า
ๆ จะได้มาบ่อยๆ นี่ ดูซิว่าเออเป็นเราเป็นเล็บขบเราก็ควรเออมาดูแลรักษาบ่อยๆ บ้านก็อยู่แค่เนี้ย นี่จะไม่มา รอให้เป็นเยอะๆก่อนแล้วค่อยมา งัดแม่นให้มิดดำไป อืม
อะไร
สมน้ำหน้า จบและเสร็จ
เดี๋ยวนะ
อืม